จังได้ล่ะปู่ฝันแห้งๆนะปู่
จุดธูปก็ได้คล้ายๆกันนี่จุดธูปไว้ โอ้ยฝันว่า เขาเอาปืน38มาให้เลยเอาปืนมาให้ปืนกับ8เนาะ การในท้ายปืนมันนี่ เลขทะเบียนปืนน่ะนะ
ค่ะ
เลขทะเบียนปืนลูกซองมันมีเลขอยู่3ตัวเนาะ
ปืนวัติปู
เออ ปืนลูกซองเขาเอามาจากไสดอกเขาเอามาวางไว้เขาเอาไว้แห่เด้อปูเขาว่าจะไปธุระก่อนเขาว่า
ค่ะ
ก็พวกตำรวจหรือพวกนั้นหรอกแต่มากันนั่งอยู่มันว่าแต่มันจะมาจับเนาะ ปืนมาวางไว้ให้ อันเมื่อคืนเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
ฝันต่องวดเลยเนาะปูเนาะ
เออ เพิ่นว่าเอาปืนมาฝากไว้เนี่ยจะไปธุระเข้าหนึ่งมันไปบ่ได้คนมันหลายเพิ่นว่า เขาไปถือเขาซุ่มซนนะปืนลูกซองยาวนะโยมพ่อ
ปืนจุด38วัติปู
ปืนลูกซองยาว
ลูกซองยาว
เออแต่ในท้ายมันมีเลขอยู่857ในท้ายมันน่ะเลขทะเบียนมันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยคือได้คักแต่ละปู่
857แล้วก็มันเขียนไว้ทับ6นั่นน่ะ
857/6
เออเลขทะเบียนมันเลยแล้วมาก็มัก3ตัวทั้งนั้นเลยแล้ว
ค่ะ
อันทับนี่หมู่เฮาซื้อเลขล่างก็ได้776นี่ นั่นน่ะ
ฝัน
ถึงตัวเลข76เลขล่างนี่ ตัดเอาเลข3ตัวไปใส่เลข6ไปใส่เลข7ไปใส่เลข6แล้ว76ล่าง ไว้คู่นึงอีก แต่เลขเต็มแต่มากก็เฮ็ดได้หรอได้ยังพอ
ครับ
เลขฝันนี่มีคู่เดียวแหละ
เอาปูลองจับให้ดูค่ะจับคู่ให้แน่เลขฝัน
3ตัวครับ857เลยแหล้ว
857
เราแบบว่าจับก็
ทับ6เด้ปู
ทับ6แต่จับทีหลังเอาจับ3ตัวก่อนนะ
857
857แล้วก็จับ885แล้วก็757แล้วก็76เท่านั้นตัว
85
85 57
เออก็76เท่านั้นตัวเลข
76
76เนาะปูเนาะ
ทับ6เด้
มันก็มันซื้อคู่อย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เลขฝันปูแม่นๆพี่น้อง
แต่มาว่าคือเลขนี่สิเข้าเลย
ครับผม
เลขต้องได้แน่นอนเลยฝันผู้เก่าล่ะคนก็ว่าคนผู้เก่าล่ะแต่เขามาแบบร่างเปลี่ยนร่างมาใหม่นะ
ครับ
แต่คนก็รุ่นเก่าๆรุ่นเฒ่าๆเองนะ
อืม
หมู่มาขึ้นตี 2สิเข้าตี 3แล้วได้หมู่มาลงไปเงี่ยวเลย แล้วไปเบิ่งธูปจุดไว้บัดนี้ ธูปจุดไว้ในศาลเจ้า แล้วธูปก็ได้392เลขธูป
ธูป
เลขธูปจุดไว้ก่อนสวดมนต์แล้วก็จุดไว้ก็ก่อนมานานนะ แต่วันพระเมื่อคืนนี่
เลขธูปได้392ที่ปู่
392ตัวนี้เลขธูปดอก
ธูป
จุดเบิ่งซื่อๆดอก
ธูปตั้งหากแต่ว่าก็ฝากมาเนาะปู่เนาะ
ธูป392
392ตัวเลขเกมนี่สิเกมได้สองหางเอง
เลขเก่ง
ปู่
แล้วก็ตัดได้สองหางเอง เอาไปพร้อมอยู่บอกว่าต้องเอาตัวเลขฝันก่อนให้เลขเกมให้แต่ว่าเฮ็ดละเอียดก่อนจะสิให้
ปู่ ครับผมครับผม
ค่ะค่ะ
คลิปนี้เอาเลขฝันกับเลขธูปซะก่อน
ฝันต่องวด
เลขฝันนี่ว่าโอ้ ตามในใจนี่ว่า100%เลยแหละได้เงินอีกงวดนี้
ได้เงินอีกแม่นบ่ปู่
โอ้ว่าเบิ่งบอกว่าผู้ใดเบิ่งกูเสียเงินบ่ได้ออกเอาดอกไม่แต่เขา
มั่นใจ 100%เลยบ่ปู่
ผมก็บอก
ตัวใดล่ะปู่เจ๋งเก่ง
มันใจเลยที่มันใจ มันใจ7 57นี่แหละแห้ง57นี่
มั่นใจ 57
57
เออ ตัวมันก็ตัวร่องเลยที มันใจตัวเดียวนี่57นี่มันต้องมาแน่นอนล่ะ
ครับ
มั่นใจ 57มาแน่นอน
สังเกต
เอาเดี๋ยวไปเอา
สังเกต เลขมันบ่หนีมันบ่หนีเพราะสามงวดหน่อยโยมแม่
ครับ
19 9ก็ไปบ่ได้เพราะสามงวดก็ลบมา90 09ว่าหันไว้ล่ะ
หนีบ่รอดคือเก่าเนาะปู่เนาะ90คือออกดูแต่ละปู่
นี่ก็75กับ79นี่ระวังดีๆทีนี้
บ้านเลขที่ข้าน้อยคือเฮงโปรดไว้ปู่
เออแต่มาว่าที่โทรไปบอกเลยว่าโอ้มันสิคืออยู่ดอกว่าบ้านเลขที่เรา
ตอนเล่าความฝันไปน่ะปู่รถอ้อนงูแล่นตามหน้ารถพอดีดิปู่
บ้านเลขที่ผู้เฮ็ดบุญกัน ยัง188บอก
188ครับ
มันก็ถือเลข แต่มาอ่านเฮ็ดไว้
ถือทั้งบนทั้งล่างดิปู่
แล้วมาได้281เนาะ
ครับ
มันก็เขาลงอะไรให้เขาเบิ่งแม่เด้ออัน สถิติได้น่ะ เรื่องพอบัดเรื่อง เลขโทรก็ได้ว่าผู้ใดเขาอยากเฮ็ดกำแพงน้ำเฮ็ดห้องน้ำน้ำเขาโทรมาหา
เอาเบอร์โทรปู่
โอ้เบอร์โทรปู่บ่ปู่
เออลงไว้แน่ผู้ใดอยากซอยเฮ็ดสิเฮ็ดกำแพง
ปู่จำเบอร์โทรได้บ่บอกให้เดี๋ยวนี้เลยปู่ข้าน้อยสิเขียนตามคำบอก
โอ้ยจำบ่ได้ดอกคือจะให้
อืม
มันอยู่ในเคียงพี่แล้วเดี๋ยวข้าน้อยสิลงให้
ค่ะค่อยเขียนก็ได้
จำบ่ได้ดอก
ครับ
ลงไว้เบิ่งผู้มีผู้ใจบุญใจทานเนาะ เฮ็ดสร้างนำกัน
ตัวเลข โชว์เลย เดี๋ยวปู่ข้าน้อยทวนตัวเลขเดี๋ยวปู่บาทนี่
ไม่สี่หางซะแหละ
มันคือมืดตึบเถอะเนาะบาทนี่
จับตัวด้วยตาเดี๋ยวตัวดีเข่าสามตัวเด้อ
ครับ เอาละมานี่ทวนในไอแล้ว
อ่ะอันนี้เป็นตัวเลขปู่ฝันต่องวดเนาะปู่เนาะ
สามตัวเข่าเด้อนะ ฝันตัววันบ่คือ
เลข ค่ะฝัน เลขฝันมี857 ตัดเล็ดตัดเอา
เป็น
ตัดเลน <laughs> ตัดออกมาก็มี85 57 76
เจ็ดหัวบอกเขาในเลขทับมันเลย
ทับเนาะปู
ทับ7
เดี๋ยวสิเขียนทับนำอยู่ทับ6
ทับ 6
875/6ว่าซั่น
857หรือ875ปู
857/6
857/6ตัดออกมากับ
จะตัดเอา
85 57 76
แต่มามัก
เลขทูบ
นี่ 57นี่
392
392ตัดเอาของตัวนั้นบ่ตัดให้ดอก
ค่ะ857
มักเลขตัด
57แล้วก็56นำในสนดอก
ปูเราตัดให้เท่านี้เด้ ปูตัดเท่านี้แม่นบ่ปู
แล้วตัวยังสิลงเพิ่มก็แล้วลง
เอานี่857/6บ่แม่น16เด้อนั่นพี่น้องทับจ้าทับ857/6อันนี้เป็นทะเบียนของ ปืนที่ปูฝัน ตัดออกมากับ85 57 76เลขทูบ392แต่ว่าเลขเก่งนี่ปูบอกว่าให้ปู เฮ็ดให้มันคักๆก่อน ให้มั่นใจแน่ใจก่อนว่าสั่น
ค่อยเอาคลิปต่อไปค่อยเอาคลิปหน้า
แม่นบ่ปู
มันใจก็มาท่านมันใจคนมาท่านอยู่
ค่ะ กับเลขสายเขมรแม่นบ่ปูบัดนี้ปู
เท้าพร้อมกันแหละกับสายเขมร
สายเขมรเพิ่นก็มาศูนย์คือกันเนาะปูเนาะ
หน้าศูนย์เพิ่นจับคู่ให้บ่ถือเพิ่นบ่จับเอา90เนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นให้เก้ามาให้มา930
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นน่ะมาศูนย์อยู่
เพิ่นบ่ แต่เพิ่นก็วิ่งให้วิ่งศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
อะ
เด็กเรียกเพิ่นมันเลยวิ่งเพิ่นเข้าสู่วัดเด้บ่ค่อยพลาดเด้
จ้ะ
เป็นปีอะไรเลยคนนี้เด็กวิ่งนี่พวกเขาว่าพลาดสักหัว
ถือกจักงวดแล้วปูแต่ ปี 67 มัน
หัวตั้งแต่ให้มาเลขวิ่งคน เลขวิ่งคนบ่ค่อยผิดจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นให้มาสิได้ปีกว่าแล้วนี่
ค่ะ
ตั้งให้โยมแม่มาตั้งแต่ปีพ.ศ. เท่าไหร่ตั้งแต่สาม
3 ปีแล้วล่ะปู
บ่ตั้งแต่5 7หรือ59บ่
ค่ะ
ปีแล้ว
ครับ
ตะกี้ก็ คาดแต่เบิ่งเรื่องพออยู่บ่หานให้ยันเลิกบ่เข้า ให้มาจักปีก็เบิ่งแม่นรู้เหรอ
เอา หมายเลข โทรปู
เดี๋ยวเขียนเบอร์
06065
โทร
พี่น้องเขียนเด้อ065 073
ผู้ใดอยากช่วยบุญช่วยสร้างก็โทรมา
5395
อย่าสั่งน้ำหัวโทรมา
5395เอาหาผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับปู่สร้างกำแพง
นั่นแหละ
สร้างประตูโค้งแล้วบ่ปู่
ประตูโค้งก็บ่ทันแล้วดอกแล้วแต่อันนี้ แล้วซุ้มประตูแต่อีกยังบ่ทันแล้ว
ครับ
ยังอีกนั่น
ไปดี
เฮ็ดเป็นท้องทายให้เขาเบิ่งเนาะถ้าบ่เป็นได้ทายให้เบิ่งบ่ได้
ครับ
โอ้เห็นเขา
065 073 5395เด้อหมายเลขปูนะครับหากผู้ใดอยากร่วมทำบุญ หรือว่าสร้างกำแพงสร้างก็แล้วแต่โทรหาปูได้เลยเด้อนะครับ
359เลยแล้วมันแตกสามตัวนั่น
ครับ
นี่ก็แตกสามตัวหนึ่งเดี๋ยวอยู่เลย
ครับ
ก็ได้เบิ่งก็ได้บุญได้กุศลนำกันให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อจำพ่อ
ค่ะสาธุ
ครับผมสาธุสาธุกราบนมัสการครับปูครับ
มาก็เจริญพรโยมพ่อร่ำรวยร่ำรวย
สาธุกราบนมัสการครับ
สุด